ซึ่งเวลาเก้านาฬิกาทางผู้นำก็จะได้
ค่ะสวัสดีค่ะ ตื่นมาตอนเช้าค่ะ
ไปร่วมทำบุญ
อากาศหนาวเย็นอยู่เหมือนเดิมนะคะอากาศยังหนาวยังเย็นอยู่ค่ะ
นะครับ ณที่วัดโพชัยหมากมี่ นะครับ
ตื่นเช้ามานี้ค่ะเสียง
ก็ขอนำเรียนประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่จะร่วม
บ้านของคุณแม่อยู่ใกล้บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อนุโมทนาบุญหรือว่าร่วม
ก็เลยมีเสียงหอกระจายข่าวชาวบ้านรบกวนนิดหนึ่งนะคะ
เป็นเจ้าภาพในงานพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อเผือกนะครับก็ขอเรียนเชิญได้ณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะคุณแม่อากาศหนาวเย็นค่ะคุณแม่มีของ
และพี่น้องที่จะ ไปร่วมก็ขอเรียนเชิญนะครับ
มาฝากอยู่เหมือนประจำนั่นแหละค่ะ
มาขึ้นรถณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับก็นำเรียนประชาสัมพันธ์
คุณแม่มีของมาฝากประจำนะคะ
แจ้งไปยังพี่น้องให้ได้รับทราบโดยทั่วกัน
ค่ะแต่ว่าอากาศตอนเช้าหนาวเย็นทุกวันค่ะ เป็นหมอกค่ะ หมอกลงจัดนะคะ ค่ะ หมอกลงจัดอากาศหนาวเย็นค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะคุณแม
สำหรับในเช้านี้นะครับศูนย์ประชาสัมพันธ์หมู่เก้าก็มีเรื่องนำเรียนประชาสัมพันธ์
่ คุณแม่มีผ้าคลุมไหล่ชายครุยนะคะ คลุมไหล่ชายครุยค่ะลายยกขิดแพรวานะคะ
แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าท่านเอาไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะ ไปเป็นของขวัญฝากพี่ฝากน้องนะคะ ค่ะ เป็นผ้าชายครุยค่ะ ผ้าชายครุยนะคะ คลุมไหล่ชายครุยนะคะ ค่ะ เป็นยกขีดลายแพรวานะคะ ผ้ายกขีดนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ นิ่มสลวยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะ ตัวนี้สามมิติค่ะ ผ้าสามมิติค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถูกมากค่ะ ค่ะห่มค่ะ ช่วงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ อากาศเย็นนะคะ ตอนเช้าอากาศเย็นนะคะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ไม่หาแต่ช่วงอากาศเย็นนะคะ พกติดตัวค่ะ สบายตัวนะคะ ไม่หนักกระเป๋าด้วยค่ะ พกติดตัวไม่หนักกระเป๋าด้วยค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สามมิตินะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามมิติค่ะ เป็นลายค่ะ เขาเรียกว่าทำลายสามมิตินะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผืนใหญ่ผืนยาวค่ะ ค่ะ ใหญ่ยาวมากค่ะ สองเมตรนะคะ ค่ะ ผ้าสองเมตรก็ยาวค่ะ ค่ะ เพราะว่าคนตัวอ้วนตัวใหญ่ขนาดไหนมันก็ใส่ได้ค่ะ ถ้าสองเมตรค่ะ สามมิติรหัสสิบสี่ค่ะ ลายสามมิตินะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าฝ้ายคลุมไหล่ลายยกขิดแพรวานะคะ ลายสวยนะคะ ค่ะ ปีนี้ค่ะ สวยงามมาก แล้วก็ผ้าก็นิ่มค่ะ ไม่เป็นขุยนะคะ ค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะ ไม่เป็นขุยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ผ้านิ่มไม่เป็นขุยนะคะ ค่ะ รหัสสิบสี่ค่ะ เป็นผ้า ค่ะ เป็น สามมิติค่ะ เป็นผ้าสามมิตินะคะ เป็นสีค่ะ ส่วนมากเป็นสีทูโทนนะคะ ค่ะ เป็นสีตุ่นๆค่ะ ส่วนมากค่ะ เป็นสีตุ่นๆนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ พื้นนี้เป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะ ฟ้าน้ำทะเลค่ะ ค่ะ รหัสสิบหกค่ะ ฟ้าน้ำทะเลค่ะ ค่ะ รหัสสิบหกนะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ลายแพรวานี้สวยค่ะ มาแรงนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสิ้นก็ขายดีมากค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เขากำลังนิยมยอดฮิตติดอันดับค่ะ เพราะว่ายกขิดนี่ค่ะ เป็นสีน้ำทะเลนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ คลุมไหล่ผ้าฝ้ายคลุมไหล่ค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ถ้าผ้าไหมเนี่ยค่ะ มันห่มไม่ค่อยอุ่นนะคะ คุณแม่ก็มีเหมือนกันผ้าไหมแต่ เวลามันห่มไปแล้วมันเย็นค่ะ เนื้อผ้าเนี่ยค่ะ ผ้าไหมตอนอากาศหนาวนี่มันจะเย็นนะคะ ค่ะ ผ้าฝ้ายนี่อุ่นนะคะ เพราะว่าฝ้ายนี่มันนุ่มค่ะ เส้นฝ้ายมันนุ่มมันฟูค่ะ ทำให้มีความอบอุ่นนะคะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะ ไม่หาแต่อากาศหนาวนะคะ พกติดตัวเวลาเดินทางนะคะ เวลาเราใส่กระเป๋าไปค่ะ มันจะไม่หนักกระเป๋าค่ะ กำมือเดียวติดเดียวค่ะ ค่ะ ใส่กระเป๋าได้ค่ะ กำมือเดียวนะคะ เป็นผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนเลยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ร้อยค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ไม่แพงนะคะ ค่ะ เป็นชายคุยค่ะ สวยมากค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าห่มนะคะ เป็นผ้าห่มคลุมไหล่นะคะ ค่ะ เป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะ คลุมไหล่ก็สวยนะคะ แล้วแต่ท่านจะ ค่ะ เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ถูกมากๆค่ะ ค่ะ ราคาถูกมากเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สามมิตินะคะ ค่ะ รหัสสิบสองค่ะ ค่ะ เป็นรหัสสิบสองค่ะ สามมิตินะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าสามมิตินะคะ เป็นรหัสสิบสองค่ะ สามมิติค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางผ้าคลุมไหล่ชายคุย ยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ เป็นผ้านิ่มนะคะ นี่ค่ะ จะเป็น คลุมไหล่แบบ จะเป็นสามมิติแบบนี้นะคะ ค่ะ สามมิติก็สวยทุกผืนค่ะ ดูแล้วค่ะ จะสวยทุกผืนค่ะ เป็นลายสามมิตินะคะ ค่ะ ห่มอุ่นมากค่ะ ค่ะ เป็น ค่ะ ฝากญาติพี่น้องค่ะ เป็นเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ฝากญาติพี่น้องค่ะ ค่ะ เป็นคลุมไหล่ชายคุยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ราคาถูกมากค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับพอซื้อเป็นของขวัญฝากเพื่อนนะคะ ค่ะ รหัสสิบสองค่ะ สามมิติค่ะ รหัสสิบสองค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะ สวยตลอดผืนนะคะ ค่ะ นิ่มค่ะ นิ่มนวลมากค่ะ อ่อนนิ่มค่ะ น่าสัมผัสนะคะ ผ้านิ่มเนี่ยค่ะ น่าสัมผัสมากค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ รหัสสิบห้าค่ะ ค่ะ เป็นสีม่วงค่ะ ท่านชอบผืนไหนมากผืนไหนก็ดูตามที่รหัสคุณแม่ติดไว้นะคะ ค่ะ ดูรหัสคุณแม่ติดไว้ค่ะ รหัสสิบห้านะคะ เป็นสีม่วงค่ะ รหัสสิบห้านี่ค่ะ ม่วงค่ะ ม่วงสวยนะคะ ค่ะท่านชอบผืนไหนมากผืนไหนก็โทรทักคุณแม่ได้ค่ะเป็นสีม่วงนะคะรหัสสิบห้านะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะรหัสสิบห้าออกโทนสีม่วงค่ะท่านชอบผืนไหนมากผืนไหนก็ ทักคุณแม่มาค่ะโทรทักมาได้ค่ะ ค่ะรหัสสิบห้านะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะรหัสสิบห้านะคะสวยมากค่ะ ค่ะ ค่ะสวยมากๆนะคะเป็นรหัสสิบห้านะคะเป็นผ้า ชายครุยค่ะ ค่ะผ้ายกขีดชายครุยนะคะ ยกขีดชายครุยค่ะสวยงามมากค่ะค่ะนี้สีอิฐนะคะ ค่ะผ้าคลุมไหล่ยกขีดชายคุยนะคะสีนี้เป็นสีอิฐค่ะรหัสสิบเจ็ดเป็นสีอิฐนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะคุณแม่ว่าผ้าคลุมไหล่นี่ค่ะให้เป็นของขวัญเหมาะสมมากค่ะเพราะว่ามัน มันสวยค่ะ ค่ะมันสวยมากเลยค่ะแล้วก็ผืนใหญ่ด้วยค่ะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะคุณแม่ขายถูกนะคะค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็เป็นผ้าเบาด้วยค่ะไม่หาแต่ผ้าไหมนะคะเป็นของขวัญนะคะ ค่ะเราให้เป็นของขวัญซึ่งกันและกันแล้วก็ ค่ะเหมาะสมมากค่ะสวยมากค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะเป็นสีอิฐนะคะเหลืองอิฐนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะค่ะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะเวลานั้นแล้วก็เราก็ไปดูงานดูคอนเสิร์ตนะคะตอนกลางคืนห่มไปนะคะค่ะพกติดตัวค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะรหัสสิบค่ะรหัสสิบเนี่ยค่ะก็เป็น ค่ะออกลายสามมิตินะคะค่ะเป็นลายสามมิตินะคะ ค่ะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะลายสามมิติค่ะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สามมิตินะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าสามมิติลายสามมิติค่ะสวยมากค่ะคลุมไหล่ค่ะเป็นคลุมไหล่ชายครุยค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ชายครุยผ้าฝ้ายนะคะยกขีดลายแพรวาค่ะสวยงามมากค่ะผ้านิ่มมากค่ะไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างค่ะไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ค่ะความสวยของเขาค่ะโดดเด่นมากค่ะยกขีดลายแพรวากำลังมาแรงนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเอาไปฝากเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราแล้วก็ไปฝาก ญาติพี่น้องค่ะ เอาไปหลายๆผืนนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่พอกันนะคะ ของสวยของงามนี่ค่ะ ค่ะไว้ห่มนะคะ ไม่หาแต่กันหนาวนะคะ พกติดตัวเวลาเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะเราพกติดตัวเป็นผ้าห่มไปสบายมากค่ะ เป็นผ้าเช็ดตัวก็ได้ค่ะ ค่ะ เป็นผ้านิ่มค่ะ ผ้าฝ้ายนี่ค่ะ จะเช็ดตัวไอแบบนุ่มสัมผัส ค่ะ สัมผัสนุ่มดีมากนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะม่วงค่ะ มันจะมีสองลายนะคะ ม่วงนะคะ ค่ะ มีลายเล็กลายใหญ่ค่ะ แล้วแต่ท่านชอบนะคะ สิบเอ็ดนะคะ รหัสสิบเอ็ดค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายคลุมไหล่ยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ อ่าเป็นสีม่วงนะคะ รหัสสิบเอ็ดนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ท่านชอบสีไหนท่านชอบม่วงไหนก็ทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ฝากเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราค่ะ ช่วงปีใหม่ช่วงให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ เหมาะสมมากค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดแพรวานะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่บวกกำไรติดเดียวค่ะ แม่รักขายของบวกไม่สูงนะคะ ค่ะ คุณแม่รักไม่รับทางไอรับปลายทางนะคะ ไม่รับปลายทางค่ะ เพราะว่า ค่ะ คุณแม่รักให้โอนค่ะ คุณแม่ให้โอนเงินนะคะ ค่ะ add ไลน์นะคะ add ไลน์ให้ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ สีนี้เป็นสีกะปินะคะ ค่ะกะปิจะมีสองลายค่ะ รหัสสิบสามนะคะ เป็นสีกะปิค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อย ยี่สิบบาทค่ะ สีกะปินะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นชายคุยนะคะ ค่ะ ผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายชายคุยยกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นคลุมไหล่นะคะ สวยเหมาะมากค่ะ เหมาะสำหรับพกติดตัวนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เราพกติดตัวค่ะ ค่ะนี่ค่ะ สีเทาค่ะ ค่ะ รหัสแปดนะคะ รหัสแปดเป็นสีเทานะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะสีเทานะคะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาชายคุยนะคะ ค่ะรหัสแปดนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผืนใหญ่ผืนยาวนะคะเป็นผ้าห่มแทนผ้าห่มเลยก็ได้ค่ะ ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะเหมาะสมมากค่ะการให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ห่มพกติดตัวค่ะเวลาขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้หรือเป็นผ้าพันคอก็ได้ค่ะแล้วแต่ท่านเหมาะสมนะคะ ค่ะเป็นผ้าพันคอแบบนี้ก็สวยนะคะค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ค่ะซื้อให้เป็นคุณแม่บ้านซื้อเยอะๆนะคะเพราะว่าไม่พอลูกพอหลานนะคะเวลาลูกหลานมาเยี่ยมค่ะ ค่ะให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะปีใหม่นะคะ ค่ะเป็นปีใหม่ของไทยนะคะพศใหม่เปลี่ยนไปแล้วค่ะ อายุก็เพิ่มไปอีกนะคะหนึ่งปีขึ้นไปอีกค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะสีเทาค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะไปฝากญาติพี่น้องค่ะเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะเดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญนะคะ ซึ่งกันและกันค่ะรหัสหกค่ะ รหัสหกฟ้าน้ำทะเลเป็นสีฟ้าค่ะ รหัสหกสีฟ้านะคะ รหัสหกนี่ค่ะสีฟ้าค่ะสวยงามมากค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายคลุมไหล่ยกขีดลายแพรวานะคะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะเหมาะสำหรับ ให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะพากันสั่งคนละร้ายค่ะแต่ละเจ้าสั่งคนละเป็นละสิบผืนนะคะ ค่ะเพราะว่าถ้าซื้อผ้าไหมก็ พันสองก็ได้ผืนเดียวค่ะนี่ก็ถ้าสิบผืนก็ ก็พันสองค่ะพันสองได้ผ้าสิบผืนนะคะแบ่งลูกแบ่งหลานได้ทุกคนค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะหรือจะเป็นผ้าพันคอแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วแต่เราจะเหมาะสมนะคะ ค่ะพันคอแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าผ้าพันคอก็ได้ค่ะ คลุมไหล่พันคอแล้วแต่จะเหมาะสมนะคะมันอากาศมันเย็นนะคะอุ่นนะคะ ค่ะทางภาคเหนือเมืองเหนือของเราทางจังหวัดเลยของเราเนี่ยค่ะ ค่ะฝั่งทางจังหวัดเลยนะคะจะจะหนาวเย็นกว่านี้นะคะ ค่ะพี่น้องฝั่งจังหวัดเลยนะคะพวกทางเหนือขึ้นไปนะคะจะหนาวเย็นกว่านี้ค่ะหนาวหมอกตอนเช้านะคะ ค่ะพกติดตัวนะคะคลุมไหล่พันคอมันจะได้ไม่เย็นหนาวนะคะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะสั่งกับคุณแม่ได้นะคะ ค่ะคุณแม่มีของตลอดนะคะใครจะเอาเป็นสิบยี่สิบผืนได้นะคะคุณแม่มีของนะคะ ค่ะคุณแม่เอามาตุนไว้เยอะค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ มันขนส่งของเรามันจะติดหน่อยนะคะ คุณแม่ก็เลยสั่งของมาตุนมาเยอะค่ะ จะเอาเยอะก็ได้ค่ะ เอา ค่ะ มีของไอ้ต้อนรับของพี่น้องอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ค่ะเป็นสี เป็นสีแบบสีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้นะคะ รหัสห้านี้ค่ะ จะเป็นสีธรรมชาติดอกสีนูดๆค่ะ ค่ะ เหมือนสีโอวัลตินนี่แหละค่ะ ดูแล้วค่ะ เป็นสีโอวัลติน สีโกโก้ สีโอวัลตินนะคะ ค่ะ เป็นสีโทนสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ค่ะ คุณแม่ก็ดูแลเป็นโทนสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ สีโอวัลตินนูดๆก็เป็นสีธรรมชาตินั่นแหละค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ช่วงนี้ลายแพรวาจะมาแรงนะคะ ค่ะ ผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นสี โอวัลตินค่ะ เคยในผืนนี้ทำไมไม่เห็นรหัสติด อาจจะเป็นรหัสสอง เดี๋ยวคุณแม่หารหัสก่อน เพราะว่าลูกค้าทักมาเราต้องรู้รหัสค่ะ เพราะว่าของมันผ้ามันหลายสีค่ะ ค่ะ รหัสสองนะคะ ผืนนี้นะคะ ออกชมพูนะคะ ค่ะ รหัสสองเป็นสีชมพูค่ะ ค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ท่านมักสีไหนชอบสีไหนก็โทรทักคุณแม่ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ คุณแม่ได้ผ้าคลุมไหล่ชายครุยยกขิดลายแพรวามานำเสนอหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วง เทศกาลช่วงให้ของขวัญค่ะ ให้ของขวัญซึ่งกันและกันช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ รหัสสองนะคะ ค่ะ คุณแม่ได้มาหลายวันแล้วค่ะ คุณแม่มีของต้อนรับอยู่ตลอดนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ท่านจะเอาหลายผืนขนาดไหนเอาได้ค่ะ มีของนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ชายคุยยกขีดลายแพรวานะคะ รหัสสิบสองค่ะ รหัสสองเป็นชมพูค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ พกติดตัวง่ายนะคะ มันเบาค่ะ ผ้าเบาพวกนี้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายเกรด เอ มากค่ะ ดูแล้วค่ะ เป็นผ้าเกรด เอ ไม่ใช่ฝ้ายแบบขี้เหร่นะคะ ฝ้ายเกรด เอ ค่ะ ฝ้ายนิ่มค่ะ ค่ะ เนื้อผ้า เนื้อผ้าก็จะเอามาทอนี่ค่ะ เป็น เป็นเนื้อผ้าไอ้ฝ้ายเส้นเล็กค่ะ แล้วมันก็นิ่มค่ะ ไม่ทำให้ไม่ฟูไม่หยาบแข็งกระด้างนะคะ ค่ะนี้ค่ะสีแดงนะคะ ผืนนี้รหัสเจ็ดเป็นสีแดงนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ไม่ใช่แดงสดนะคะ ค่ะเป็นแดงอ่อนๆเกือบจะเป็นแดงอมชมพูค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ชายครุยค่ะ ชายครุยสวยด้วยค่ะ ค่ะ เหมาะสมสำหรับใช้งานหลายแบบหลายอย่างนะคะ พกติดตัวเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะ พกติดตัวค่ะ เราจะมีเพื่อนติดตัวไปด้วยค่ะ หนึ่งคนคือผ้านี่แหละค่ะ ค่ะ เป็นผ้าห่มนะคะ หรือท่านจะเอาพันคอก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะ ห่มคลุมค่ะ เวลาเรา ค่ะ เราไปเดินทางนะคะ ค่ะ อากาศช่วงหนาวเย็นช่วงนี้ค่ะ เราคลุมเราห่ม แล้วเราจะเป็นพันคอก็ได้ค่ะ แล้วแต่เหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็สวยงามมากนะคะ ค่ะ ช่วงเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ค่ะ เราจะพกติดตัวนะคะ ผ้าพวกนี้เบาค่ะ ใส่กระเป๋าไม่หนักกระเป๋านะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าห่มนะคะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ รหัสหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นลายลายสามมิติค่ะ มันจะมีลายสามมิติด้วยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ สามมิตินะคะ ลายสามมิติตัวนี้ค่ะ มันขั้นๆเห็นสามค่ะ สามสีนะคะ เขาเรียกว่าผ้าสามมิติค่ะ ค่ะ สวยค่ะ รหัสหนึ่งนะคะ เป็นผ้าผืนใหญ่ผืนยาวด้วยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นเดือนเทศกาลเนี่ยค่ะ ปีใหม่นะคะ ช่วงให้ของขวัญระหว่างซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ เอาพวกผ้าคลุมไหล่ค่ะ ยกขีดลายแพรวานี่แหละค่ะ ให้เป็นของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ถูกมากค่ะ ผืนใหญ่ผืนยาวนะคะ พกติดตัวค่ะ เดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ พกติดตัวสบายนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทช้าหมดก่อนนะคะ อย่าช้านะคะ ไม่ทันเพื่อนนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ยกขีดค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ให้ลูกให้หลานแอดไลน์ให้นะคะ ค่ะ สั่งมาเลยก็ได้ค่ะ บอกว่าคุณแม่รักเอาสิบผืนค่าสีค่ะ คุณแม่จัดให้หลายเจ้าแล้วค่ะ เขาจะไม่เลือกสี เขาจะให้ค่าสีไปทุกสีค่ะ ค่ะ คละกัน เพราะว่ามันสวยทุกสีดูแล้วค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ออกโทนสีเขียวอ่อนค่ะ รหัสสี่ค่ะ เขียวอ่อนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนดูแล้วค่ะคุณแม่ดูแล้วสวยทุกผืนค่ะ เลือกพี่เสียดายน้องนะคะ บางท่านก็บอกว่าให้จัดค้ากันไปเลยไม่รักค่ะสิบผืนค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีเขียวอ่อนค่ะรหัสสี่ค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะพกติดตัวขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะพกติดตัวนะคะ ค่ะให้ลูกให้หลานแอดไลน์ให้นะคะคุณแม่นะคะ ค่ะเพราะว่าอยากส่งภาพให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะร้อยยี่สิบบาทค่ะสวย ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ร้อยยี่สิบบาทผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะกว้างนะคะใหญ่ยาวค่ะ ค่ะยาวค่ะยาวสองเมตรนะคะ ค่ะผ้าพวกนี้ค่ะสวยมากงามมากค่ะ ค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะผืนสีนี้เป็นสีเขียวนะคะรหัสสี่ค่ะ ค่ะยกขีดค่ะ
เฮ็ดหยังกับเขาวเสีย
ยกขีดชายคุยค่ะ
ง่ายร้ายเรา
ค่ะเป็นผ้ายกขีดชายคุยนะคะยกขีดชายคุยค่ะ ค่ะราคาร้อยยี่สิบบาทค่ะยกขีดเป็นผ้ายกขีดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นผ้ายกขีดค่ะ ค่ะรหัสสามนะคะรหัสสามเนี่ยค่ะเป็นสีเทานะคะสีเทาจะมีสองลายนะคะ ค่ะรหัสสามค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ
เฮ็ดกับเขาวอยู่
ในครัวมันลาบ
ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ชายคุยนะคะ
ฮะเราในครัว
ค่ะคลุมไหล่ชายคุยยกขีดลายแพรวาค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นสีเทานะคะสีนี้สีเทาค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะช่วงนี้เดือนนี้ค่ะเป็นเดือนให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะเอาไปให้ของขวัญนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านอย่าซื้อน้อยนะคะไม่พอลูกพอหลานนะคะ ค่ะช่วงอากาศนี้ค่ะอากาศเย็นนะคะมันจะมีมาหลายรอบนะคะ ค่ะไม่หาแต่หนาวแต่เย็นนะคะพกติดตัวค่ะเอาไว้ติดบ้านและหลายผืนนะคะเวลาลูกหลานมาเยี่ยมค่ะ ให้เป็นของขวัญซึ่งกันและกันนะคะสีนี้เป็นสีกะปิค่ะ ค่ะรหัสเก้านะคะ ค่ะสวยค่ะแจ่มทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะรหัสเก้าค่ะ ยกขีดชายคุยนะคะ ค่ะคลุมไหล่ชายคุยนะคะ ค่ะหรือเป็นผ้าพันคอก็ได้ค่ะ ค่ะห่มแบบไหนก็ได้ค่ะพกติดตัวสบายค่ะ ช่วงตอนเช้าเช้ามาอย่างนี้อากาศเย็นนะคะบ้านของคุณยายยังอากาศเย็นหนาวมากค่ะ ค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะสบายตัวเลยค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะ พกติดตัวนะคะ ค่ะเป็นสีค่ะสีนี้เป็นสี ค่ะสีกะปิค่ะสีกะปินะคะ
คุณยังบ่กลัว
ค่ะสีกะปิค่ะ อ่ะหมดแล้วค่ะ มีสิบเจ็ดผืน ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ ค่ะ ช่วงปีใหม่นี้ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คนรวยๆกันทุกท่านค่ะ